สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บมะม่วงกันนะคะ นี่มหาชนกของเราแก่จัดแล้วค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ก็คือว่า ผิวเขาจะเป็นแป้งแล้วค่ะ นี่ แป้งขาวๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นแป้งขาวๆนะคะ แล้วก็ลูกเขาจะเต่งนะคะ จากที่ลูกเขาปกติจะเป็นแบน ตอนนี้เขาก็จะเต่งละ แล้วก็ถ้าสังเกตตรงนี้ ใบเนี่ยนะคะ ใบเนี่ยจะลูกขึ้นละ แล้วก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ใบเริ่มแห้ง ขั้วเขาก็อันเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงขั้วแบบนี้นะคะ ตรงเนี้ยเขาก็เริ่มแห้งแล้ว อันนี้คือเก็บได้แล้วนะคะ แล้วก็นี่แก้มเขาก็จะเริ่มแดงแล้วค่ะ มหาชนกจะเริ่มแดงแล้ว อันนี้ของแจ๋วไม่ได้ห่อผิวก็เลยไม่สวย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือขั้วเนี่ย จากที่เป็นสีเขียวๆเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง นี่นี่นะคะ โดยรวมๆ แล้วก็ถ้าดูอายุก็คืออายุเขาก็จะอยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบวันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราเก็บไปบ่ม เราเด็ด เด็ดอย่างนี้นะคะ ยางเขาจะใสแล้วเห็นไหมคะ ไม่เป็นสีขาวขุ่นแล้วนะคะ ยางใสแล้ว แล้วก็เวลาเอาไปล้างน้ำ ลองทดลองจุ่มในน้ำเขาจะจมนะคะ แล้วก็บ่ม เขาจะสุกภายใน สามถึงห้า วัน นี่นะคะ เห็นไหมคะ ใบเขาลู่ขึ้นละ เดี๋ยวแจ๋วจะพาไปดูที่ใบยังไม่ลู่ขึ้นนะคะ บางคนบอกว่ามันก็ลู่ขึ้นอย่างนี้ ทั้งนั้นแหละ ไม่นะคะ ถ้าเขายังไม่แก่ใบเขาจะยังไม่ลู่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ใบยังไม่ลู่ขึ้น แต่ถามว่าเก็บได้หรือยังคะ เก็บได้แล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะนานสุกหน่อย อาจจะห้าวันหรือ ห้าถึงเจ็ดวัน นี่เห็นไหมคะ มองเห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ ช่อนี้ถ้าสังเกตคือใบเขาลู่ขึ้น แต่ว่ายังไม่เยอะ ถ้าเขายิ่งแก่จัดเท่าไหร่นะคะ เขาจะลู่ขึ้นไปอย่างนี้เลย ลู่แบบขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย ค่ะ จะลู่ขึ้นแบบเดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ แต่ประมาณนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บแบบแก่จัดมากๆเนี่ยจะสุกทีเดียวพร้อมกันเดี๋ยวเรากินไม่ทัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าสังเกตอย่างที่บอกนะคะ ความเต่งของลูก อันนี้ยังไม่เต่งเท่าไหร่ ยังแบนๆ ด้านข้าง มองด้านข้างนะคะ จะแบนๆ แต่อันนี้คือบ่มได้แล้วค่ะ ถ้าอันนี้คือแก่จัดมาก อันนี้คือแก่จัดมากแล้วนะคะ ลูกอ้วนปุ๊กเลย นี่นะคะ ให้ดูถ้าเขายังไม่แก่นะคะ ขั้วเขาจะเป็นสีเขียว นี่ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวนะ แล้วก็ขั้วเขาก็จะไม่บวมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูขั้วแบบลูกแก่ๆนะ นี่รุ่นนี้ก็จะแก่แล้วเหมือนกัน นี่นะคะ ขั้วเขาจะเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ จากสีเขียวเนี่ยเขาจะกลายเป็นสีเหลืองละ เหลืองหรือน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเหี่ยวละ เห็นไหมคะ เนี่ยเหี่ยวละ ส่วนใบก็ขึ้นแล้วค่ะ ใบลูกขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ลูกขึ้นมากเลย อันนี้ได้ละ ขั้ว นี่ค่ะ จะให้ดูขั้วนะ ตรงแถวๆนี้เห็นไหมคะ เขาจะชัดเจนแล้วค่ะ รอยตรงเนี้ย ชัดเจนมาก แล้วก็เป็นสีเปลี่ยนสีละ เป็นสีเหลือง เป็นสีน้ำตาลละ นี่อย่างนี้ก็เป็นละ เป็นสีเหลือง เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ตรงขั้วแถวๆนี้ บวม แยกออกมาชัดเจนแล้วค่ะ นี่เก็บได้หมดละ ปีนี้ห่อไม่ทัน ผิวก็เลยไม่สวย นี่ค่ะ เยอะมากเลย ตรงนี้ก็เป็นกองกับพื้นเลย ไม่ได้เอาไม้ค้ำ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาลูกขึ้นไปแล้ว แล้วก็มีผิวขาวๆ มีแป้ง เหมือนเราเอาแป้งมาทาอย่างนั้นนะคะ นี่ นี่ค่ะ ปกติมะม่วงเขาจะเขียวๆใช่ไหมคะ แต่พอเขาใกล้ๆจะ เนี่ย พอเขาแก่ปุ๊บเขาก็จะมีแป้งขาวๆ แป้งขาวนวลติดที่ผิวเขา เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวเก็บมะม่วงก่อน